สวัสดีค่ะ จะมาในเพลงที่นางเอกสวยมากค่ะทุกคน ไอ้ยะ <laughs> ไม่ใช่ใครที่ไหน นุ้ยเองค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ได้เป็นนางเอก MV 25 ล้านวิวแล้วนะคะ เพลงตรงที่เดิมของพี่เบส ขวางหวัน ทุกคนดีใจกับนุ้ยไหมอะ ดีใจฮิตอะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะมาร้องให้ฟังสักสองสามท่อนค่ะ มา แล้วบ่าวจะเอาอะไรไปสู้คนในใจน้องนั่งได้ของ แลน้องไปกับคนอื่น แล้วบ่าวต้องทำพันพรือถึงอีได้คืน ต้องทนฝืน กับคืนจมน้ำตา ถึงว่าวันนี้เราคงต้องทำความเข้าใจ ไม่พรือไร เมื่อน้องจะไป บ่าวก็พร้อมจะยินดี จะรออยู่ตรงนี้ อยู่แค่คอยยอบแลห่วงใย อยู่ห่างๆ ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไร ไปตามทางที่ต้องการ ที่วาดไว้ ไปเลย ถ้าเธอไปได้ดี ฉันคนนี้ก็พร้อมเป็นกำลังใจให้ แม้วันใดถ้าเขาทิ้งไป หันกลับมาได้ไหม ฉันยังอยู่ตรงนี้ตรงที่เดิม เอาจริงๆ เพลงนี้พระเอกตีบทแตกมากค่ะ น่าสงสารมาก ร้องไห้ทั้งเรื่องเลย แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า เดี๋ยวจะมีภาคต่อไปนะคะ ซึ่งนุ้ยจะไปถ่าย MV วันที่ 12 สิงหาคมนี้นะคะ พันพรือก็ฝากทุกคนไว้กันนะคะ บ๊ายบาย